สวัสดีครับ World of Speed 9951ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขัน รถยนต์ทางเรียบครับรายการ Toyota Explorer Racing Car Thailand สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีครับมาชม 2 รุ่นครับ Isuzu 3000 New Gen แล้วก็ในรุ่นของ F1N F3 S3S ครับเอามาดูกันก่อนครับ Isuzu 3000 New Gen ครับ รถทั้งหมดนี่15 คันครับธนพลทองเจือหรือพี่ทองเจือวริออนระยับแอนดูโคเบนประกรณ์ธรรมโชธนวัฒน์ตั้งจิต มณีศักดามาดู10 รอบสนาม ปล่อยแบบ rolling start มาเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงมาพิทองเจือครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงหมายเลข17ครับโอ้โห นำโด่งออกมาเลยครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีของอีซูซุนี่ และตามมาด้วยรถหมายเลข4บริษอ่อนระยับหรือเจ้าเก่งเลสซิ่งเวทครับตามมาเป็นอันดับที่2ที่3หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข78ครับหมายเลข78แอนดรูโครินเพิ่งแต่งงานสดๆร้อนๆครับไม่รู้กำลังพละกำลังยังเหลือเฟืออยู่หรือเปล่าสำหรับแอนดรูโคริน แอนดรูโครินครับหมายเลข78ประกรณ์ธรรมโชคครับหมายเลข15แนวโน้มว่าจะได้เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานประจำปีด้วยคะแนนสะสมของเขามาโดมาเลยครับสำหรับหมายเลข15ประกรณ์ธรรมโชติ99ธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาหรือเจ้าบาสครับแม่ดีวันดีคืนจริงๆก็มือจูนครับใครอยากได้รถแรงๆนี่ไม่หาโทรหาเจ้าบาสเขานี่มือจูนรับรองรถของท่านนี่มาเป็นฝูงเลยครับ <laughs> ขับรถหมายเลข99ครับ ราชันคุณาวิทยาคุณครับหมายเลข30และว่าปิติพงศ์หมายเลข77ครับนัทจักรมากสัมพันธ์ใช้รถหมายเลข88แต่ตอนนี้ผู้นำนี่พีททองเจือ พีททองเจือมาเก่งวริศอ่อนยับนี่ไล่บี้ติดเข้ามาคู่นี้ครับมวยมันรู้ทางกันอยู่แข่งกันมานานครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมพลังของอีซู 3,000 ซีซีนี่มันแรงมันแรงจริงๆแต่ดูจังหวะครับโอกาสที่จะพลาดมีคงไปน้อยขึ้นอยู่ที่จังหวะครับพีททองเจือนี่เป็นผู้นำมาจากฝูงนี่ ต้องปิดให้แน่นเลยครับเพราะเก่งวริศอ่อนระยับนี่กระพริบไม่ได้ครับกระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวพลาดนี่นะเปิดนิดเดียว เจ้าเก่งพวดขึ้นมาอยู่หัวแถวแน่นอน ในขณะที่คอยที่จะขึ้นเหนือ ตำแหน่งของพีทได้ต้องเก๋าจริงๆต้องเก๋าจริงๆครับไม่เคยยอมแพ้ใครครับเลือดคุณพ่อนี่ <laughs> มันอยู่ในกายครับแหมไม่ มีปิดแซะมีเรียกปิดแซะครับ แทงขวามาครับ กระแสขวามาอย่าเก่งบอกอย่ามาแสลนอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา <laughs> บอกแล้วมวยมันรู้ทางครับในขณะที่แอนดรูโคลินครับดูมาห่างๆครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
สปอร์ตที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็น Racing DNA พันธุ์แท้ สูตร Super Sport Automatic All New Yamaha Aerox.
พวกเรา Scoopy Gang
ขี่ไปไหนก็มีคอนเทนต์
สนุกได้ไม่มีหมด New Honda Scoopy แก๊ง gen ใหม่ ไปให้สุดเทรนด์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย อย่าให้เครื่องยนต์เสียหายก่อนเวลา แว็กวัน Easy Multipurpose Oil Spray สเปรย์น้ำมันอเนกประสงค์ แว็กวัน ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับเจ้าเก่งก็พยายามหลายต่อหลายครั้งครับแม่พี่ทองเจือนี่ไม่เปิดโอกาสให้เลยครับไม่เปิดจริงๆครับ Racing Line แม่นมากครับสำหรับหมายเลข17พี่ทองเจือธนพลทองเจือ เจ้าเก่งวิริศอ่อนระยับนี่เมื่อกี้พยายามเข้าไปคุกวงในหลบลอดสับขาหลอกหลายครั้งไม่พลาดครับถอยห่างออกมานิดหนึ่งครับถอยห่างออกมานิดหนึ่งเอาไล่ชิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับกะไปเล่นรอบขอรอบนี้แหละ ไหวไหมเปิดไฟกระพริบแล้วอย่ามาอย่ามาพิษเปิดไฟคู่ครับบอกเก่งอย่าครับเรามารู้ทางกันอยู่เรามารู้นี่ครับโอ้โหเติมแรงครับการเล่นทางตรงตรงนี้ครับลงไป ไปเนินตรงนี้ครับกะเช็คบินตรงนี้ครับสำหรับเก่งฤทธิ์ออกยับในขณะที่ธนพลทองเจือรู้แก้วกดคันเร่งหนีทันที เครื่องยนต์มันเท่ากันครับซีซีมันเท่ากันรถเหมือนกันยางเหมือนกันครับอยู่ที่ฝีมือนักแข่งเท่านั้นเองครับอย่าลืมสับตะไคร้กดให้นยงด้วยปิงปิงปิงขอบพระคุณล่วงหน้า10 รอบสนามครับตอนนี้ ธนพลทองเจือหมายเลข17คันนี้ครับ วันนี้ขับรถให้1308แปะไก่นครปฐม <laughs> เก่งว่าไง เก่งเองก็พยายามอ้าวไม่จอดหนึ่งคันหมายเลข11ครับโอ้ปรำอารีรัตนศักดิ์ครับจอดครับหนึ่งคัน จอดเป็นหนึ่งนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยพีทมองกระจกหลังนิดหนึ่งอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เอา เก่งพยายามเบียดเข้าไปหลายครั้งครับหลายครั้งจริงๆแต่ไม่สามารถที่จะขึ้นธนพลทองเจือได้ นี่คือรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่เขาเล่นกัน ขึ้นก็ขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้นเพราะว่าสนามแข่งกระจานเซอร์กิตนี่โค้งเยอะ track ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับมันอันตรายเอารอบสุดท้ายแล้วด้วยมาถึงรอบสุดท้ายครับเจ้าเก่งวริศอ่อนยะจะทำยังไงเบียดเข้ามาเอากะเช็คบินตรงนี้รอบนี้ไม่มีโอกาสอีกแล้วครับเพราะรอบสุดท้ายผีทองเจือเปิดไฟกระพริบคู่บอกจ้าครับนี่โค้งสุดท้ายธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้ครับธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้เจ้าเก่งทำไงโอ้ยากครับอย่างนี้นี่หมายเลข17ครับพีทองเจือธนพลทองเจือรับธงหมากรุกเป็นคันแรกและตามมาด้วยวริศอ่อนระยับอันดับที่2แอนดรูโครินอันดับที่3ประกรณ์ธรรมโชติอันดับที่4และธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาอันดับที่5เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของผามพันธ์นิวเจนครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับรายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่ง sport automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want when I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย เพิ่มมนต์เสน่ห์ให้เบาะหนังตัวโปรดด้วยผลิตภัณฑ์แว็กวันโก แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับในรุ่นของ F1N F3 แล้วก็ F3S ครับทั้งหมดนี่ 12 คันครับยันยงว่องวริศประกรณ์ปิยวดีพุทธิสารธีรศักดิ์วัฒนาสิน พีเพชรบุญพรัตน์ครับหรือเจ้าจ๊อบครับนี่ครับสวัสดีครับ แล้วก็ขันติพระมณีประกรณ์ชมชื่อชม เอกชัย เองเสงชวริตนราทรัพย์ครับอ่ะมาดู10 รอบสนามของในรุ่นนี้ มาดูกันไฟแดงดับขึ้นมาเปิดสวยๆขึ้นมาโอ้ย110ครับ ยันยงว่องมณิษฐ์ประกรณ์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยทีเดียวโอ้แรงตัวแรงตัวเจ็บตัวแรงด้วยและตามมาด้วยหมายเลข48ครับกฤษดาสุวัฒนครครับหมายรุ่น F3 นี่1กับ2 F3 รุ่นเดียวกันรุ่นของ F3 เอามีช้าไปคันหนึ่งครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ้าวเมื่อกี้เครื่องสะดุดครับเครื่องสะดุดรอบแรกนี่โอ้ยไม่มีอ้าวไม่มีปัญหาครับมาชมกันต่อ87ครับธีรศักดิ์วัฒนธนาสินครับเมื่อสักครู่นี้นี่คือผู้นำ110มาแล้วนี่ ขึ้นนำไม่มีใครอยู่ข้างหลังเลยเหลียวหลังไม่เจอใครโอ้โหมาเป็นฝูงแล้วตอนนี้เมื่อกี้เหลียวหลังไม่เจอใครครับตอนนี้มากันเป็นแผงเลยครับ48ว่ายังไงโอ้ย48กฤษดาวัฒนธนากร อยู่อันดับที่2โดยมีรถหมายเลข87ครับธีรศักดิ์วัฒนธนาสินขึ้นตามมาไม่ขึ้นก็ตามมาอ้าวมีกระแทกท้ายกันนิดหนึ่งครับหมายเลข48โอ้ย นี่ครับกันชนหลังห้อยแตงตองแต่งแล้วรถมีปัญหาด้วยรถมีปัญหาด้วยครับ87ก็เบียดเข้ามาธีรศักดิ์นี่อยู่อันดับ3อยู่อันดับ2เลยครับหมายเลข48นี่กันชนห้อยนี่ครับแล้วก็ความเร็วก็ drop ลงไปครับตอนนี้โอ้ เวลาของเขา1นาที31วิ่งดีด้วยวิ่งดีครับอยู่อันดับที่2ครับแต่รถน่าจะมีปัญหาครับนี่กันชนหลังนี่หายไปครับ ช้าเห็นเลยครับเริ่ม drop ลงไปความเร็วของเขาแต่ตำแหน่งยังอยู่อันดับที่2ครับอันดับที่3ตอนนี้ธีรศักดิ์หมายเลข87อยู่อันดับที่3ผู้นำจากฝูงนี่110ยันยงว่องวานิชประกรณ์ ยังสู้ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ไม่มีปัญหาเปิดซ้ายยาวๆออกเปิดขวายาวๆทำให้87ขึ้นมาจิรศักดิ์ขึ้นมา แล้วก็กฤษดาสุวัฒนากร เริ่มจะแผ่วครับรถมีปัญหาแน่นอน เข้า pit ครับเรียบร้อยเข้า pit เป็นหนึ่งคันครับเรียบร้อย48เข้า pit ไปแล้วครับตอนนี้อันดับเปลี่ยนแล้วครับอันดับที่1เป็นของหมายเลข110แล้วก็อันดับที่2หมายเลข32ครับเอ้าพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
รายการ World of Speed นำเสนอโดย
ดำเงางามจนเงาตาแตกสเปรย์เคลือบเงายางรถยนต์แว็กวันโก ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับเกมเริ่มเดือดแล้วครับเกมเริ่มเดือดแล้วครับเพราะว่า48นี่จอดแล้วครับเข้า pit ไป นี่87ครับ ยังอยู่อันดับที่2อยู่ที่2เมื่อสักครู่นี้32ขยับขึ้นมาตัวแปรก็คือหมายเลข12ปิยบดีพุทธิสารนี่คือตัวแปรที่ตัวที่เป็นเกม2กับ3นี่จะเป็นของใครแต่1นี่110ยันโยงไปแล้วยกไม้ยกมือ15จ็อบว่าไงยกมือทำไมครับพิรเพชรบูรพรัตน์อยู่อันดับที่4ครับมียกไม้ยกมือเมื่อสักครู่นี้หมายเลข15หมายเลขบอกฝักมือมาหรือว่ารถมีปัญหา32ขึ้นมาแล้วตอนนี้ ขึ้นมาอยู่อันดับที่2ปิยบดีพุทธิสารครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่2อย่าลืมกด subscribe ให้โยมด้วยปิ๊งปิ๊งปิ๊งแล้วก็ทำให้ธีรศักดิ์หมายเลข87ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่3ที่4เป็นของพีรเพชรบุญพรัตน์ ที่5ขันติทิพรัตน์ครับหมายเลข89ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่5 1 2 3 4 5ครับตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับ แต่1นี่จับฝูงยังไม่เปลี่ยนครับ32นี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่2 นี่ครับแม่ ในรุ่นของ F1N เวลาดีด้วย1นาที32795เวลาดีครับในขณะที่อันดับที่3 87นี่วิ่ง1นาที31เหมือนกันครับใกล้เคียงกันเอ้ามีหมุนครับ ใครเอ่ย72บัตโทชาวริต นากระซับครับ F3 ตอนนี้อยู่อันดับที่8ครับโอ้โห หมุนรอบเดียวแต่รอบยังเหมือนเวลายังเหมือนเดิมอยู่อันดับที่8ตอนนี้เข้าพิษไปแล้ว4คันครับหมายเลข48 3และไปรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายของยันยงหมายเลข110ครับ ไหลคู่แข่งจริงๆอูศักดาครับไปไงอูศักดา ท้ายใหญ่อะไรเนี่ย <laughs> ใหญ่ไรเอ้ยโอ้โหมันใครก็ไม่รู้อ้าวธงหมักลุกครับรับธงมันกักลุกเป็นคันแรกครับ หมายเลข10ครับยันยงว่องมริสปากรและ32ครับปิยบดีผู้ที่สามอันดับที่2แต้มอันดับที่3เป็นของธีรศักดิ์วรรณธนาสินอันดับที่4พีรเพชรบุญพรัตน์และอันดับที่5หมายเลข89ขันติทิพย์มณีครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ F1N F3 และ F3S ครับต้องขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ Honda โชคอัพ YSS โชคอัพของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกนะครับคิงเซนล่าผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ใช้เบรกครั้งไปเบรกมั่นใจใช้ลัดซอบรายการ World of Speed 9951ของเราอย่างนี้จะนำภาพมันๆมาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำดำพร้อมทีมงานทุกท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ